ดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไง เขาจะเป็นถ้วยกระดาษแบบนี้ครับ ส่วนด้านในก็จะมีอุปกรณ์เพียบเลยดูพร้อมกัน อู้ เป็นแป้งโมจิแบบนี้ทุกคน น่ากินมาก ดูมีความนุ่มๆ ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้ครับ อู้ ตัวแป้งมีความนุ่มๆ ยืดๆครับ น่ากินมาก มีช้อนส้อม เหมือนไม่ใช่ผงแต่เหมือนเป็นน้ำๆซอสๆครับ ลงแล้วนะ <gasps> เป็นแยมสตรอเบอรี่แบบนี้เลย ว้าว มาดูอีกรสหนึ่งกัน จันจ้าผสมเลย จันจู เยอะนะเนี่ย โอ้โห ทุกคน อันนี้ผงเยอะมาก ปิดและเขย่าครับ ว้าว ผงเยอะมาก อืม เป็นแป้งหนึบๆกับผงถั่ว แป้งมีความยืดๆครับ รสชาติก็จะมีความแบบมันๆหวานๆนะ แต่ว่าหวานไม่มากครับ เป็นมันๆหอมๆถั่วเลย ตัวแป้งจืด มาลองอันสตรอเบอรี่กันบ้าง อืม สตรอเบอรี่เป็นแบบเปรี้ยวๆครับ อืมจืดชอบกินแบบสตรอเบอรี่มากกว่า มันมีความแบบแยมสตรอเบอรี่หนุบๆ แต่อันนี้มันจะค่อนข้างจะไอ เพราะว่าผงมันตีขึ้นมา อันดับต่อไป อันต่อไปเนื้อเป็ดแท่ง ฟังไม่ผิดครับทุกคน เป็นเป็ดแท่งพร้อมทานแบบนี้มาดูกันดีกว่าว่า ด้านในจะตรงปกไหม one two three ฮะเออดูรูปร่างไม่ค่อยน่ากินสีมันดูแปลกๆ แต่เดี๋ยวเรามาลองกันครับ จะมีความเป็นเหมือนเนื้อแห้งแบบนี้เลยทุกคน โอ้ ไม่ได้เป็นท่อน อ๋อ ลอง อือหือ เหมือนกินหมู หมูแบบหมูแดดเดียว เวอร์ชั่นที่แบบอัดแน่นมาก อืมมีความเครื่องเทศเค็มๆ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ แล้วก็มีความกลิ่นไอของเป็ดกับเครื่องเทศครับทุกคน